สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ค่ะอยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือก สำนักงานใหญ่และสีไซมูนอีกเช่นเคยค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะเฮาอยู่กันนอกสถานที่อีกแล้วค่ะมื้อนี้เฮาอยู่กันที่บ้านป่าซางค่ะ บ้านป่าซางอำเภอเอ่อตำบลป่าซางอำเภอเวียงเชียงตุลุงนะคะ จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ มาเลี้ยงขอบคุณลูกค้าฮอดบ้านอีกแล้วค่ะมวลงั้นสันเรานะคะ ที่บ้านลูกค้าอีกแล้วเมื่อนี้นะคะ เป็นงานขอบคุณของพี่วรรณีพรหมเสนานะคะ ที่บ้านเลยนะเมื่อนี้มีโอกาสด้วยค่ะสำหรับเมื่อนี้เป็นวันดีค่ะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางมาถึงกันค่ะกำลังแบบเอ่อคนเราคนเบียร์ค่ะ มาเลี้ยงขอบคุณ พี่วันนี้แล้วก็อ่ะอีแม่กำลังขนเก้าอี้อยู่ตรงนี้เลยจ้ะ แม่ยายซื้ออย่างก็แม่
ขอบคุณค่ะที่มาเลี้ยง
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะฮอดบ้าน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออขอบคุณลูกค้าถึงบ้านนะคะเออให้การต้อนรับเป็นอย่างดีตอนนี้กำลังตะเวนอยู่ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งอยู่ค่ะอืมกำลังเดินทางมาถึงกันกำลังจัดสถานที่กันเลยค่ะ
ว่าน้ำใส่ไม่ได้
อืม
โอ้ เดี๋ยวมือแรง
ก็สำหรับมื้อนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุกสิพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศค่ะในการจัดเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะมื้อนี้ไปน้ำกันนะคะ
อันบอกเขาจะมาหลายเลย
อ่ะ
เดี๋ยวเขาจะแบบผิดนะ
มือ
กับเดี๋ยวนี้กำลังอัน เคลียร์งานอยู่
กำลังเคลียร์งานอยู่แรงๆยังสิมาเนาะใหญ่เนาะอืม
เออ นั่นล่ะ อันที่จัดแต่ เคลียร์งานอยู่เนี่ยนี่ก็ได้
<laughs> นี่เขาก็สิมีเบียร์มาให้เด้อค่ะ ประมาณสี่ลังค่ะ แล้วก็สิมีเหล้าขาวให้ค่ะ เดี๋ยวสิมีเจ้าภาพมาเพิ่มเติมเรื่อยๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวคุณสิพยายามถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมกันเด้อค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งธงก่อนเด้อค่ะ ทุกคนอืม บรรยากาศตั้งธงเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะจักแม่นเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดหยังสู่กิน เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันจ้ะ โอ้ยลืมตั้งอัน ป้าย ตั้งป้ายเข้าหนึ่ง เดี๋ยวรอสุภาพบุรุษมาเฮาจังจัดเบียร์บ่เนาะ อืม ตั้งป้ายหน่อยหนึ่ง ตั้งป้ายก่อน อืด พูดนะ สวัสดีจ้าอ่าเจ้าภาพในมือนี้ค่ะ คุณวันนี้พรมเสนาจ้าขอบคุณลูกค้าฮอดบ้านเฮ็ดหยังกิน
กำลังหนึ่งป่า อะ
จักแม่นเฮ็ดหยังกินให้ไปเบิ่งเขาเจ้ากัน พี่ใช่บอกพ่อแม่โคตรไปเผาหัวล้อแล้ว เออ ไปเอามาที่หลังรถพุ่นน่ะ เขาจะเอาแบบความเป็นความเลี้ยวอะจ้ะ
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์นะเนาะ
เออ ธรรมศาสตร์แบบเลี้ยวๆเด้
ก็บอก ใส่ชุด
<laughs>
ว่านี่เป็น
คนเฮาใส่สูทจังไดก็งามคือเก่าเด้
อาบน้ำแต่งตัว
รถคันนี้เลยค่ะ ที่พี่วันนี้ออกกับเฮาเป็นแคปโฟ หนึ่งจุดเก้า แอล ค่ะ ถ้าใครที่ติดตามก็จะเห็นนะคะ รอบก่อนก็เอามาส่งที่บ้านเนาะอืม งาม สวยงามมาก ใส่งานดีเป็นแต่นายเจ้าของรถขับท่านได้เป็นอยู่ <laughs> เจ้าของขับท่านได้เป็นอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นเนาะ <laughs> ไอ้ทุ่งหน่อยหนึ่ง ค่ะ ทุ่งปิวไว้ไว้ อันนี้เฮ็ดหยังกินจ้ะ ยำเอาไว้ถ่ายยำวุ้นเส้นเนี่ยนะจ้ะ อันนี้เดี๋ยวต้มยังนี่
ต้มตีน
อืมต้มซีน
หมูเนื้อ ต้มไก่มั้ง
เหมือนต้มเนื้อ
เนื้อเหรอ
แต่บ่แน่ใจว่าเป็นเนื้องัวหรือเนื้อควาย
เนื้อเนื้อจ้ะ
เนื้องัวมันบ่จ้ะอืม อืม
ก็มาน้ำหน่อยพวก
ไก่จ้ะ เมา ทีมงานแม่บ้านทำกับข้าว ตำบักฮุงยำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ต้มซีน
น้องมันไปเมี่ยงกับยำ
ลองได้บ่คะเนาะไปเบิ่งด้วย
เอาออกเลยเอาเลย ออกเลยแม่เอาเลย เออ ของแม่ต้องกินได้หมด เอาเลยกินเลย